สำหรับสาวมาร์กี้ราศีของเรา
ค่ะ
จู่ๆก็โดนแฉซะงั้น
เอา
แล้วไม่ใช่ใครที่ไหนที่มาแฉนะเธอสามีจ้ะ
เอา
แฉกลางวงสัมภาษณ์เลยพี่ๆนักข่าวเนี่ยงงกันไปหมดเลยจ้า
ค่ะ
เอา
เนี่ยค่ะล่าสุดเนี่ยเขาควงกันมาออกงานคู่ทีนี้หนุ่มป๊อกเนี่ยเขาก็คงคิดในใจเนาะได้เวลาแล้วแหละได้เวลาที่ต้องเมาส์คุณภรรยาซะหน่อยละเรื่องที่จะเอามาเมาส์ให้ฟังเนี่ยนะคุณผู้ชมหนุ่มป๊อกเนี่ยบอกว่าพี่ผมเนี่ยนะแต่งงานกับมาร์กี้มาเนี่ย6 ปีเพิ่งรู้เลยว่ามาร์กี้เนี่ยเป็นทั้งภรรยาเป็นทั้งแม่ของลูกเป็นทั้งนางเอกชื่อดังและเป็นทั้งนักปาร์ตี้
อืม
อ๋อ
โอ้โห
เหรอ
ใช่คือหลังๆเนี่ยเห็นบ่อยสุดเลยค่ะยอมรับเลยว่าโอ้ยมาร์กี้เนี่ยปาร์ตี้ดุมากค่ะใส่สุดทั้งกายทั้งแก้วดื่มดุยิ่งกว่าผู้ชายอีกว่างี้
อืม จริงเหรอ
จริงค่ะงานนี้เนี่ยมาร์กี้ถึงกับเบรกแทบไม่ทันเดี๋ยวลองไปฟังคู่นี้เขาแฉกันหน่อยค่ะ
เขาโหดกว่าผมเยอะ
บ้า
ใช่เขาโหดกว่าผมเยอะมาก แล้วก็ผมรู้สึกว่า อยู่มาหลายปีนี่ทำไมเราเพิ่งมาเห็นเขาในแบบนี้ แต่ไม่ใช่ไม่ชอบนะชอบ
ไม่จร
รู้สึกิ
ง
ว่าแบบว่าดีมันดี ผมว่ายิ่งกว่าแม่เสือสาวอีก
แม่เสือสาวในตาสวย
ก็ได้เยอะอ่ะได้เยอะ เรียกว่ารับได้เยอะกว่าหลาย ๆ คน รับได้เยอะกว่าผู้ชายหลาย ๆ คนด้วยซ้ำ แล้วก็สำหรับผมด้วยซ้ำนะครับ ก็คือตอนที่มาถึงบ้านแล้วก็ได้เห็นช็อตที่แบบว่า เขาไม่อยากให้เห็น
ช็อตเด็ดกีฬามันเขาไม่เคยช่วยอะไรกี้เลยที่บ้านเวลากี้กลับมาโซซาโซเซ
ใช่ ช็อตมาเห็นว่าเนี่ย
ไม่เราจำตัวเองได้แต่เราแค่คุมตัวเองไม่ได้นิดนึง ช่วงนี้มันเป็นสิ้นปีไหมช่วง festive นิดนึงแล้วก็ลูกไปโรงเรียนแรง
Okay.
อื
ลูกโตหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะมันก็ต้องมีนิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องปกติเรื่องของการเข้าสังคมปาร์ตี้แต่นิดนึงก็เมาไม่ขับแค่นั้นเ
ม ค่ะ ใช่ อา อ๋
ค่
องดูแลตัว
อ
ะ
เองกันไป
เขาจำได้แหละแต่ว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้จะก้าวหน้าก้าวหลังมันแบบเคยไหมมันแบบเซเซจะล้ม
ค่ะ เงอะงะเหรออ๋อ
พี่แจ๊คเคยไหมเลย
เออคุณผู้ชมเคยไหม
อะไรนะ
ถามว่าพี่แจ๊คเคยไหม
จะล้ม เออ
ไม่เคยนะคะรักษาตัวดีเออ
โอ้
ไม่ว่าแต่ว่าใดๆเมื่อสักครู่เห็นไหมคะคุณมาร์กี้เขาแอบเขินกันนะคือเรื่องนี้มันไม่รู้ว่าเราจะภูมิใจดีไหมนะเออ
<laughs> นิดนึง แต่มาร์กี้อะเขาดีนะทำหน้าที่แม่ก็ดี
ค่ะ ค่ะ
ใช
ส่วนหน้า
ใช
่
ที่ปาร์ตี้เราก็สุดๆไปเลย
่ อืม เออ